สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ช่วงเช้าๆเลยครับของวันหยุดครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ครับพี่น้อง ก็นัดกับทีมงานแหละครับผมจานอาร์ตครับผมสิมาคือเก่าแหละครับผม ตอนมื้อนี้ก็สิพากันเข้าไม้อำเภอเพ็ญครับผมไปหาเซียนอ้วนครับผมจานอ้วน อำเภอเพ็ญเพิ่นว่าเพิ่นสิพาเข้าไม้ว่าซั่น <coughs> ก็ พิเศษนิดนึงครับผมมื้อนี้ก็สิเปิดตัวนกต่อตัวใหม่นะครับพี่น้อง นกต่อตัวใหม่ครับเจ้าตีน้อยครับผมพี่น้อง <coughs> แต่ว่าผมสิบ่บอกทีมงานเด้อครับว่าผมสิไปเปิดตัวเจ้าตีน้อยครับผมผมสิบอก ผมสิว่าเป็นเจ้าคุณครู่ครับผม บอกตัวทีมงานว่าเจ้าคุณครู่นะครับเนาะว่าก็สิ เอาเจ้าตีน้อยไปเปิดตัวให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเลยครับผมมื้อนี้ ไปรับตัวมาใหม่ครับผม สิเป็นจังใดก็หมานบ่หมานเนาะครับเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวนี้กำลังนั่งรอทีมงานนะครับเด้อจานอาจจักฮอดใส่เราตอนนี้ครับผม ยังบ่มาฮอดอยู่ เดี๋ยวสิทักไปถามว่ามาฮอดใส่แล้ว เอาไปรุ่นกันโย่พุ่นแหละครับผมมื้อนี้สิเป็นจังไดหมานบ่หมานจังไดครับผมพี่น้อง จานอาเสี่ยวตัวใดมากครับผม ก็สำคัญครับผมมื้อนี้เปิดตัวเจ้าตีน้อยครับผม สิหมานบ่หมานจังไดเนาะครับเนาะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ช่วง เสาร์ของวันเสาร์ครับผมวันหยุดครับพี่น้องกับทีมงานจากหนองบัวลำพูครับผมจันอาร์ตจันเบียร์ มาคือเก่าแล้วครับผมแต่ว่ามากับสภาพที่บ่เต็มร้อยครับผมพี่น้องมื้อนี้จักสิรอดบ่รอด คนเด้ครับนี่ อาจารย์อาร์ตเป็นไข่สันจันเบียร์เมาค้างครับผม นัดผู้สาวสำหน่อยไว้บอกผมว่าขึ้นจันเบียร์
ออกจากข้างมาเลย
นี่ครับจานเบียร์ครับสวัสดีครับ จานเบียร์บ่ได้เอานกมาเด้อครับมื้อนี้พี่น้องมา เล่นซื้อๆมาเอานกจานอาร์ตต่อครับผมนี่ครับจานอาร์ตสภาพมากแล้วครับผมจานอาร์ตเอามา3ต่อครับมื้อนี้ให้จานเบียร์เล่นตัวนึงว่าซั่นมีเจ้าเจาะมีเจ้า
วะวะ
สิบาวะวะ แล้วก็เจ้า
ไผ่แก้ว
ไผ่แก้วครับผม3ต่อครับผมของผมกับตัวเก่าแล้วครับผมพี่น้อง ที่แจ้งอยู่ในคลิปเมื่อเช้านี่แหละตัวเก่านะครับผมเจ้าคุณครู่ครับผมพี่น้อง คุณครู่ครับ เอาไปรุ่นกันอยู่ไหมครับสิไปหาเซียนอ้วนนะครับเด้อจานอ้วนอยู่อำเภอเพ็ญครับผมพี่น้องมื้อนี้นัดกันไว้แล้วเพิ่นสิพาเข้าไม้เขายังครับผมเอาไปรุ่นน้ำกันนกต่อเพิ่นก็สิได้เห็นมื้อนี้ละเซียนอ้วนคือว่าคักว่าแน่แท้ซั่นเด้ ว่าหมานอยู่ซั่นตาม เสืบๆเบิ่งก็ได้เพิ่นสิเป็นจังไดเพิ่นสิออกตัวมื้อนี้ละครับผมออกไปเล่นน้ำกันมื้อนี้ละเอาไปรุ่นอยู่ไม้ครับผมพี่น้องพุ่นละ บ้านเซียนอ้วนพุ่นละครับอันนี้ ครับผมมาถึงบ้าน บ้านจานอ้วนแล้วครับผมนี่ครับผมบ้านจานอ้วนเพิ่นก็เลี้ยงนกแน่นแซมไปถ่ายย่างดี นี่ครับนี่ครับจานอ้วนจานอ้วนสวัสดีครับ จานอ้วนครับสวัสดีครับผม
ครับวัน
เอ้ยนี่ครับผมเซียนบ้านใหม่ศรีสุวรรณ ครับผมเพิ่นสิพาเข้าไม้บัดนี้เอา บัดนี้ก็สิได้เดินทางเข้าไม้ครับผมนี่จักสิเป็นบ้านได้ละเพิ่นเซียนอ้วนพาเข้าไปครับผมมื้อนี้ ครับผม ทีมงานของเซียนอ้วนครับผม ตอนนี้เต็มรถอาญาเลยรถซาเล้งครับผม พาเข้าหมาย แต่ว่าบ่มีนกเขา <laughs> แล้วนกของเซียนอ้วนเนี่ยอยู่หลังรถเด้อครับเด้อ หลังรถของทีมงานผมนี่นะครับผม แต่ว่าทีมงานของเซียนอ้วนคือบ่มีนกเขาไปซะเด้ เฮ็ดจั่งใดซะเด้ เพิ่นสิไปต่อแบบใดผมยังบ่เข้าใจอยู่ <laughs> ตอนนี้พากันนี่ครับผม เดินทางเข้าหมายเลย จักแม่นผู้ใดเนี่ย ผู้ละจอดรถผู้ละครับผม สิได้เพิ่นแนะนำตัวใด ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าหมายครับผม คือสิไปเอานกบ่ คือจั่งใดก็บ่จักเลยครับเด้อ ผมก็คอยนำก้นไปนี่แหละครับผม นี่ครับผม ทีมงานของเซียนอ้วนครับผม งานเซียนอ้วนเพิ่นมาเล่นนำครับผม นี่ครับผม พากันนั่งซาเล้งมา มาสี่เป้าครับผม เอาลุยครับผม อันนี้หมานบ่หมาน สภาพร่างกายบ่พร้อมจักคนเลยมื้อนี้ อู้ ทางพุ่นก็มี
ขี่รถผ่านมา
เอาลุยครับผม หมายแรก นี่ ใส่เจ้าตีน้อยนะครับผม ไว้นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวทีมงานว่าเป็นเจ้าคุณครูนะครับเด้อ นี่ครับ ครูแล้ว โอ้ย เอา เดี๋ยว คุณครับผม รุ่นอยู่รถพุ่นบัดนี้ พูนนะครับผมพี่น้อง เจ้าตีน้อยครับผม ของจานเบียงบ่ใส่อยู่ ของจานอ้วนพุ่น ต้นทอนพุ่น เป็นสาบ่ย้อน ตีนสาเลยครับผม อู้ อุยุยัน คันแล้ว ของผมตั้งแต่ว่างเสาแล้วครับผม คู่กากๆเลย ตั้งที่ไทยเบิ่งหั่นละ แต่ว่านกป่าบัดนี้ นกป่าก็อยู่หั่นละครับ ตอนที่ผมไป แต่ว่าบัดนี้บินออกไปแล้วจักสิกลับบ่กลับมา จักสิได้สู้ได้ส่ำใด เอาลุ้นครับผม แต้มแรกสิมาบ่พี่น้อง สภาพอากาศตอนนี้ก็เมฆหลายครับผม ทรงสิครึมๆ ไม่ละ เอาแล้วครับผมพี่น้อง เซียนทางอำเภอเพ็ญจัดแต้มแรกแล้วครับผม เซียนอ้วนจัดแล้วครับผม ผุ่นย่างไว้ไว้ผุ่น ใส่ไว้ผุ่น ข้างสาผุ่นครับผม เดี๋ยวเพิ่นย่างเข้าไปเอานกลง เอามารถพี่ละ มึงส่ง เขาไปเหยียบเลยครับผมพี่น้อง บ่ได้ลีลาบ่หยังเลย บินเขาห่วมแล้วก็แม่นเหยียบรถ ผุ่นไปละ เซียนอ้วน นกอยู่ผุ่น ของผมนี่เข้ากันตั้งแต่บ้างเสา ยังบ่ไปใส่มันใส่อยู่ เหนียวหลายฝั่งนี้ เอา ถ้าเบิ่งเฉลยแต้มแรกครับผม มื้อนี้ของมื้อสิเป็นจังได พูนครับพี่น้อง เซียนอ้วนไปลงแล้ว คือสิบ่พลาดหรอกครับผม ย่างฮอดต้นปานนั้น นั่น บ่เหลือ ดินบับๆเลยว่าซั่น เอา หมานแล้วครับ เจ้าถิ่นนำไปแล้วครับ 1-0 ครับพี่น้อง มาแล้วครับเซียนอ้วนเอามาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิปลดให้เบิ่ง ตัวผู้ตัวแม่ค่อยพิสูจน์นำกันครับผมเอา โอ้ มันนกต่อขึ้นมันครับผม เข้าไปแป๊บเดียว โอ้นกเถิกกันละเบิ่งเล็บแล้วเถิกแน่นอน 100% <coughs> เอาปลด แล้วก็สิทำการปล่อยเด้อครับเด้อเซียนอ้วนสิบ่เอาเมื่อ ของผมกับเขากันแล้วเด้อครับว่าซั่นจัดอัดออกแล้วซั่น นกเถิกกันละ 100% เอาเห็ดนกบัวจักบาทนะเซียนอ้วนเอ้ยคักครับผมแต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอารุ่นแต้มต่อไปครับผม ฮะ <coughs> นี่ครับผม มาแล้ว เข้าไปบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ วื้อเข้าไปมันตับรถ มันล่วงเหยียบรถบ่นี่ ออกแล้วว่าซั่น โอ้ยเมื่อยดิ <laughs> สรุปว่าย้ายไม้ว่าซั่นครับพี่น้องเส้นอ้วนว่าส่วนย้ายไม้อีกไม้นึงครับผมเพราะว่าเพิ่นใดแล้วเพิ่นก็เลยส่วนหมู่ย้ายได้เห็นบ่ <laughs> จานเบียร์ย่างไปนกแบบเซ็งๆเลยตอนนี้ ยังบ่ได้เป็นอีหยังอยู่บ่จานที่ใด ส่งเฮียส่งคู่บ่ เอ้าคือบ่ได้พาเข้ามา เอ้า เดี๋ยวนกลงแล้วครับผมแล้วย้ายไม้ว่าซั่น เอานกลงแล้วครับผมกับจานเบียร์ แต่ว่ากำลังว่าสิไปนกจานอาร์ตต้องเป็นนกผัดเขาปะดิ พี่น้อง รอเบิ่งจักหน่อยว่าซั่นคู่แล้ว คู่แล้วคู่แล้วเขาแล้ว ตอนนี้รุ่นของจานอาร์ตครับผมแต้มที่สอง ถือสกัดดาวลงแล้ว ลงแล้ว เบิดซิด
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
จานอาร์ตมาปล่อยถิ่มไปอยู่นี่ครับผมกลางทาง ปานัดไป เข้าไปร้านค้าครับผมพี่น้องหาเบิ้งแนวอยู่แนวกินว่าท่าน อีกตัวที่เจ้าเจาะที่สู่กับนกปลายังเอาไว้หมองเก่าด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะขึ้นไปจอบเบิ้งว่าท่านตอนนี้ทีมงานอำเภอเพ็ญเพิ่นพาใหญ่เขามาอีกไม้หนึ่งครับผม นี่ครับผมสภาพไม้เลยติดทางคือเก่า นี่ นก นี่ขันอยู่ครับผม ตัวนี้ คุณก็มี โอ้หลายอยู่หรอกครับผมพี่น้องนกแต่ว่าจักสิสู้ได้ซ้ำใดครับเพราะมันติดทางครับผม อาจสิมีเสี้ยนยังแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆครับผมเพราะว่าที่สวนกับน้องยาก็มีสองเสี้ยนครับผมแล้วเพิ่นก็ได้เราแต้มหนึ่งพร้อมขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำกันสองคน สวนกับน้องยานี่ ก็น่าสิแวะเวียนมานำหมู่นี่แหละครับผมเพิ่นก็อาจสิต่อหยังอยู่เอ้า ลุยครับผมพี่น้องเป็นจังได เจ้า นกต่อตัวใหม่ผมสิหมานบ่ สิเป็นจังไดครับผมลุ้นครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่เจ้าตี๋น้อยครับผม ไปต้นจิกตัวนั้น ผมกะว่าพะเนียดลั่นแล้วครับ ปลาโดดลงเขียด แต่ว่าผมใส่บ่ดีครับผม ว่ามันคันฟาดไปดากับง่าไม้ เพราะว่ามันมีง่าไม้ง่าหนึ่งครับผม มันกิ่งไม้กิ่งหนึ่งอันอยู่ปลายซานพอดีครับผม เพราะว่ามันไปดาแล้วล่ะ ลั่นแล้วล่ะครับพี่น้อง มันบ่มีโตครับผม พอเหลียวมากับทีมงานเห็นว่ามันดิ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ปึ๊ดหนึ่ง ตอนนี้บ่เห็นคันฟาดครับผม แล้วก็บ่มีหยังดิ้นอยู่ในซานพะเนียดเลย อยู่ในนั่นเลย โอ้ย บ่หมานแล้วครับพี่น้อง ผมคิดว่ามันตบพลาดแล้วล่ะ ตบผิดแล้วล่ะ ผมว่าตอนยืนเบิ่งก็เล็งๆ อยู่ก็ว่ามันมีโอกาสสิมาดาแหละครับผม แต่ว่าก็จำเป็นเฮ็ดจั่งใด ฟ้าวใส่ครับผม โอ้ย ตกผิดแล้ว แต้มแรกแหกหมานบ่มาเลย ลั่นแล้วครับผม ลั่นแล้วพี่น้อง ลั่นแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มีนก ดาพอดี เจ้านกต่อก็เงียบแล้วครับผม คันฟาดฟาดลงแล้วก็เงียบเงียบเลย โอ้ย เรียบร้อย บ่ได้หยัง บินเข้ามาฮ่วมแป๊บเดียวครับพี่น้อง เข้ามาฝั่งตรงข้ามกับพะเนียด แล้วก็ขึ้นไปอยู่นั่น แล้วก็เห็นแต่ใบลงหล่นไหมครับ แล้วก็ส่งดิ้นๆ เหมือนผมเลี้ยวมาก็ส่องกล้องมันก็คือบ่มีอีหยัง โอ้ย ลั่นแล้วล่ะผมว่าพี่น้อง หั่น บ่ดิ้นครับผม บ่ดิ้นบ่ดันเลย โอ้ย เสียดายเด้ แต่งมาพอดีครับผม มันมีง่าหนึ่งขวางอยู่หน้าพะเนียดหน้าซานพอดี หั่น แม่นอีหลี ลั่นแล้วครับพี่น้อง ลั่นแล้ว มันบ่มีนกดอก นกหลุดแล้ว โอ้ย ขี้ไล่ คนเด้อครับ ขี้ไล่ บ่แม่นนก โอ้ บ่แม่นอันนั้นเด้ นกดึงนกป่าเข้ามาแล้ว ว้าย เสียดายเนาะ บ่มีหยังครับผม บ่ดิ้นบ่ดันเลย สิไปดาพอดี โอ้ย ดาอีหลีพี่น้อง ค่ำกี่ดีเลย โอ้ย เสียดายแท้เนาะ โอ้ย เมื่อยเลยบาดนี่ พลาดแล้วครับผม แต้มแรกบ่มาเลยครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวลงครับผม โอ้ย บ่แม่นครับผมพี่น้อง ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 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 เห็นแต่หางบาดนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ย่างเข้ามาเห็นแล้วบาดนี้ เห็นแต่หาง เว้ย ว่ามันตบผิด บ่แม่นครับผม ถืกอยู่ ถืกอยู่ นี่ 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 เห็นแต่หางแผ่ๆ มานี่ นี่ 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 เห็นล่ะ นี่ครับผม นี่ นี่ เห็นแต่หางครับพี่น้อง นี่ เอา เดี๋ยวลงมาเบิ่งนำกันครับผม ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม เสร็จเลย น่าจะเป็นตัวผู้แล้วครับผม เบิ่งจากนิ้วจากเนื้อแล้ว เบิ่งจากสรีระแล้ว ตัวผู้แล้วครับผม โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมาน นกต่อตัวใหม่ครับผม เจ้าตี๋น้อยครับผม อุตส่าห์ ตัวจานอาดไว้อย่างดีครับผมขั้นบ่ได้ก็คือสิส่งสีแย่เลยล่ะ เอ้า ว่ามันจาน เบียร์ส่งข้าวแล้วครับผมว่ามันจัดอีกแล้วบ่ล่ะพี่น้องโทรเข้ามาแล้วครับผม นี่เด้อครับพี่น้องต้นที่ใส่ก็ได้บ่ได้ต้มได้ตัวครับผม เอาเดี๋ยวผมพาไปปลดอยู่พุ่นละกับทีมงานพุ่นละครับผม จานเบียร์ก็ส่งข้าวมาแล้ว
เพี้ยน
ฮอดแล้วครับพี่น้องจานเบียร์ปลดให้บานนี้ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผมนกต่อตัวใหม่เจ้าตีน้อยครับผม ตัวจันอาร์ตไปแล้วใครขั้นบ่ได้นี่แย่เลยเนาะขายหน้าขายตาเลยแต่ว่าได้แล้ววันนี้คุยได้เลยวันนี้ นกต่อตัวใหม่ครับผมพี่น้องเปิดตัวอย่างสวยงามเลยไม้ที่สองจัดแล้ว อุ้ยข้ามไหม ยกโปรด้วยยัน เอ้ยมาแล้วครับแต้มสองของทีมงานมื้อนี้แต้มแรกของเพิ่น เจ้าตีน้อยครับผม ว่ามันตัวผู้ละเรื่องใด จงถามมึงดู ฮอดบ่ดิ้นอยู่ในเสนียดนะ ก็สิย่างเข้าไปคักนะบ่ดิ้นบ่ดันบ่ยังเลย
ก็เห็นไว้อยู่ดิ
แต่มันสิดิ้นแต่ถือขึ้นแรกแล้วมันนิ่งเลย จนว่าโอ้ยตบผิดว่าซั่น
นกปล่อย
ฮะ ไปยังว่าซั่น หัว โอ้ยมันตีกัน
มันตีกัน
ตีกันตีกัน
แม่นนี่
เอ้ยตีกันตีกัน <laughs> นี่แหละครับผม เจ้าตีหน่อยครับผมนกต่อตัวไม่ <laughs> ตาตัวจานันเป็นตัวเสา เรียบร้อยครับผมเปิดตัวเรียบร้อยเลย นกปล่อยที่บ่ปล่อยยังคือสีนั่นคือสีหักแต่ซ้ำนั่น มันคือบ่หักซุ่มนี่ก็คือสีบ่หัก เอาปล่อยกับปล่อยแหละสิเป็นนกต่อมันปล่อยมาแหละครับผมพี่น้อง <laughs> เอารุ่นแต้มสามครับผมสิเป็นจังไดก็ได้ รุ่นต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ รถเกี่ยวเขามาพอดีพอดีครับพี่น้องว่าสิไปใส่ขึ้นมาอีกไม้หนึงว่าซั่นหาทีมงาน จันอาร์ตนี่นกเขาแล้วเด้อครับพี่น้องก็ตื่นเสียงรถเกี่ยวครับผมบัดนี้ไม่เกี่ยวเขาอยู่ นก
ให้ติดกันเลยสิครับ
บ่นกก็เลยเป็นยิกยิกยักยักอยู่ครับผมบัดนกปลาก็ได้เขาไปร่วมจะดนแล้วครับผมจันอาร์ตเจ้าไผ่เกี่ยวครับผม นี่หลุนขาลมพอมันบ่นกตัวนี้ ขาลมเสียงหน่อยขาลมครับผม นี่ต้นมะม่วงต้นนี้ครับผมไกลๆนี่
โอ้โหเสียง
พุ่น โอ้ย รถ จานเบียร์นกมากอยากจนมันบ่สุ
เขาไปแล้วบางนั้น
พุ่นพุ่นครับไปแล้วพุ่นไปพุ่นนะครับผม
นี่ไงกันเดี๋ยวใส่นี่
มันมีทางเขาบ่นะ
ติดทางนี่
ทางยุมันไปพุ่นได้เจิดพุ่นได้จันมันทางเขามาหานี่เด้
ทางมันนี้
มันบ่ ห่วย บ่ว่าจังได๋ซั่น เอารุ่นแต้มที่3ครับผมพี่น้องสิมาบ่ ตอนนี้
เดี๋ยวลงเลยจะพาอาจารย์ไปลง
จังหวะแล้ว
นี่กลับขึ้นมาครับ
จันอาร์ตว่าไล่ออกเลยว่าซั่นบ่เสียเวลา เขาไปน้ำท่านี่เด้อครับพี่น้อง จานอ้วนเพิ่นไปแล้วครับก็ทีมงานเขาไปในพุ่นละพวกผมก็สิตามคนเขาไปครับผม มาขยับมาอีกหมายตามทางเขามาแล้วครับพี่น้อง จานเบียร์ยังอยู่หมายเก่าเด้อครับเด้อจานอาร์ตถิ่มไว้ ว่านกเขาก็ใส่ขึ้นว่าซั่น นี่ผมกับจานอาร์ตขยับลงมาก่อนครับผมส่วนทีมงาน ไอ้เซียนอ้วนนี่จักไปอยู่ไสเดี๋ยวเห็นอยู่เห็นแต่ผู้หนึงครับนางอยู่ซาเล้งยานี่ นี่ครับผมไม้ นี่นกปลาขันอยู่นี่จานอาร์ตไปแล้ว ผมสิมาสิไปใส่แถวนี้ครับผมนี่มีนกเสียงหน่อยอยู่ตัวนึง เอาลุยครับผม ใส่ขึ้นแล้วครับผมผมใส่ขึ้นใกล้ๆนี่ครับผม ขันแล้วแต่ของจานอาร์ตนี่เขาร่วมแล้วบาดนี้ ครับเจ้าของนาเพิ่นก็ได้ มาหลุนนำมาสั่น เอาตอนนี้คู่ใส่กันแล้วครับผม เรียบร้อยอุ้ยเอาคือออก
ตัวนี้เขามาอีกนี่
โอ้มันไล่กันเอามาไล่กัน
เขาอีกแล้วนี่
เอา ว้ายมาไล่กันครับผมออกผมมาไล่กันพี่มาพี่บาดนี้เขามาหานกผม ขามมา ขามบ่จาน บ่ขามบ่ เอาพอได้ลุ้นครับผมพี่น้อง แต่พี่สามสิมาบ่ ปุ่นมาก็ได้ เขารวมไปแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า อย่าให้มีตัวใดเขามาพาอีกเท่านั้นแหละ
โอ้เสียงห้องเสียงอาจารย์ห้อง
เอาพอได้ลุ้นอีกแล้วครับผมพี่น้องสูอยู่ครับสูอยู่คู่สูอยู่ แต่ว่าสิสูได้ซ้ำไหนเท่านั้นละสิเหยียบไปบ่ แต่นกปลาไล่หลายนะครับพี่น้อง
เอ๊ะเขาไม่เราปอบเลย
นกปลาไล่หลายแต่ว่าหมาก็ไล่ <laughs> แต่น้ำท่าอุ่น2 4 6 7ครับผม เอาของผมเสียงหน่อยกำลังเขากันครับผมใส่อยู่นี่นะครับใกล้ๆพี่น้องเสียงหน่อยอยู่นี่ เรียกเงี้ย นกไหลครับผมนกไหลพี่น้อง ขั้นเกี่ยวเขาแล้วก็สือคักอยู่ อันนี้เขาทุ่งนี้ยังบ่ป่านไหนครับผมยังเป็น น้ำนมอยู่ ตอนนี้รุ่นแต้ม3ครับผมคุณจานอาร์ต แต่คนยางไว้พื้นที่แบบนี้สิตื่นเนี่ย
มาข้านันดานแล้วขึ้นมาเนี่ยเรื่องมันเลยหยุด
นกปลาที่เขาของจานอาร์ตอยู่หลังต้นกระถินไปนี้นะครับเด้อแต่ว่าง่ายแล้วครับผมเพราะว่านกปลาผู้สูงเขามาหลายเทื่อผดแล้วก็มาแล้วก็ออกมาแล้วก็ออกครับผม จากนั้นเล่นยับหนี ส่วนผมยับจากกัน ขางรถทั้งฝั่งนั้น มาใส่ตีทนทางครับผมต้นดูนี่ ก็คืออยู่ในสานี่ นี่ครับผม ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง จะเอาไปสู่ให้บ่ ทีมงาน จานเจีย โอ้จานอ้วนครับผมจานอ้วนเพิ่นมาสมทบแล้วครับผมก็ยังบ่มีแต้มแล้วครับพี่น้อง นำคนมาสมทบแล้ว ยังสถานการณ์ของผมกับจานอาก็ยังคือเก่าอยู่ครับผม ยังบ่มียัง จะล้วนว่าสิลองไปใส่เบิ่งเลื่อยรถไปนี่ครับผม ลุ้นครับผมสิมีบ่แต้มส่วนจานเบียร์กับเฝ้าอยู่พูดนะครับเฝ้านกอยู่บนปากทางพุ่น ยังบ่ส่งข่าวคือกัน นกปลา ทางพี่เริ่มบ่สูแล้วครับผมของจานอาร์ตก็ออกแล้วแล้วก็ขันของผมก็มิดไปแตะดนแล้วครับพี่น้องก็สิถือโอกาสลำลาแล้วครับผมบัดนี้เพราะว่าสิได้อวยทางเมื่อทางพุ่นจานอ้วนเพิ่นก็สิต่อกับทีมงานอยู่นี่จักใหม่ก่อนว่าซั่น พวกผมก็สิกลับไปทางสังคมพุ่นแหละครับผมบาดนี้เอาขอบคุณหลายๆสำหรับการต้อนรับที่ดีครับผมมิตรภาพที่ดีเนาะครับวันนี้ครับเจ้าภาพเพิ่นก็เพิ่นก็พามาหน้าเพิ่นว่าซั่น สิได้ไม่ยามอีกหรอกครับผมเขาเหลืองพุ่นละพี่น้อง มีโอกาสได้ไหมอีกหรอกครับผมเอาโอกาสที่ถือโอกาสอำลาอาจารย์อ้วนครับที่งานแล้วครับผมจะซื้อว่าจังไหนในบุญล่ะผมกับว่า
ต้องการ
ครับครับโอเคเนาะครับเนาะครับผมครับผมโอกาสหน้าพ้อกันไหมครับผมครับผมโอกาสหน้าพ้อกันไหมครับผมเดินทางข้ามมาทางโซนสังคมเลยนะครับพี่น้องบาทนี่ จากอำเภอเพ็ญครับผม กามาฮอดก็จนค่ำแล้วครับพี่น้องเลาะไปเลาะมาหลายหมายอยู่ครับผม กะพากันใส่อยู่ครับผมแต่บ่มีนกสู่เลยครับโซนสังคม ก็เลยบ่ ได้บันทึกคลิปหยังเลยครับผมพี่น้องก็สิมาฮอดนี่ก็สิเป็นหมายสุดท้ายแล้วครับผม จันอาจสิเมื่อแต่เว้นแนมสันมื้อนี้ประมาณ3 โมงกว่าแล้วตอนนี้ก็4 โมงแล้วนี่ครับสภาพไม้ก็ได้ นี่ในโซนสังคมแล้วเอ้าลุยครับผมพี่น้อง เป็นยังไงก็ได้ ได้บ่ได้กับไม้นี่ก็คงจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วครับผม ใส่แบบเรียงหน้ากระดานเลยนะครับ ของผม จานเบียร์จานอาร์ตครับผม ว่ามันนกมีนกป่าหมิ่นกันแล้วผมใส่ต้นดูเลยครับนี่ มันมีนกป่าหมิ่นเขาเลยเหรอครับผมพี่น้อง แวมเข้าไปห้องยานี่ โอ้ คือบ่ปาก นี่มันไก่ครับผม เอามันคู่อยู่ครับเสียงคู่อยู่เสียงคู่อยู่พี่น้อง เสียงคู่อยู่ นั่น นี่เสียงคู่อยู่ครับผมเอาได้รุ่นแล้วครับผมพี่น้อง เขารวมแล้ว อยู่เทิงๆขึ้นไปประมาณ2 เมตรครับผม 2-3 เมตรพุ่นละ นั่น จะตีน้อยคู่ครับผม สู้ได้ซ้ำใด นกป่าขยับลงมาหน่อยหนึ่งครับผมพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณ3 เมตร2 เมตรกว่าๆนะครับผมตอนนี้ มีแต่เสียงเจ้า ตีหน่อยครับผม นกป่าคือบ่เถียงหมดอะ เอา ส่งสิได้ลุ้นในจังน้อยละบาทนี่ แต้มสองสิมาบ่ครับผมของเจ้าตีหน่อย ออกครั้งแรกเลยครับเด้อ เหมือนแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง นั่นนะ ลงไปอยู่เทิงๆขึ้นไปครับผมน้อยเดียว ว้ายเถียงไปเถียงมาเถียงบ่สู่เบิดอาดาดแล้วครับผมพี่น้อง ลงกินอยู่เดินนี่นี่เดินนี่เดินเพื่อเจ้าไทยไว้นี่ ใกล้ๆกันละเอา เจ้า ตีหน่อยก็นั่งดึงออกมาครับผมสิเขา มาสู่เหตุว่า ก็ สิขอสรุปคลิปครับผมพี่น้องเพราะว่าอาการของทีมงานมื้อนี้บ่ค่อยนั่นปานใดครับผมจันอาร์ตก็เป็นไข้ย่างไงเลยไข้หวัดไง บ่อาการบ่ค่อยเต็มร้อยจานเบียร์ก็เมาค้างมา สำลักความสุขจนล้น ครับผม กับมื้อนี้เดินทางเข้าไม้อำเภอเพ็ญครับผมไป หาจานอ้วนครับผมพี่น้องก็ได้มา2แต้มครับผมจานอ้วนแต้มหนึ่งแล้วก็เจ้านกต่อตัวไม้ของผมครับผมเจ้าตีน้อยครับผมแต้มหนึ่ง ได้คนละแต้มนะหลังจากนั้นก็เดินทางเข้ามาทางสังความครับผมก็บ่มีหยังครับพี่น้องนกทางสังความก็ยังต่อยากคือเก่าแหละครับผมยังเป็นตำนานอยู่คือเก่า เอาไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปนี้หมาน2แต้มก็ถือว่าหมานเนาะครับเนาะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับสวัสดีครับ